ครับ ผมท็อปจากเต็นท์ Top10garage รถมือสองคุณภาพดี ต้องที่ Top10garage นะครับ วันนี้รถเข้าใหม่ นะฮะรถเข้าใหม่ นะ จบจองพันเดียว จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านบริการทั่วไทย มาพบกันอีกแล้ว เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราที่จะนำรถดีๆนะครับ มาเสนอกันนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ตอนนี้ กำลังจะออกไปถ่ายรูป รถเพิ่งเข้า นะฮะ สภาพแรกรับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาชมกันฮะนะ เดี๋ยวมาติตรวจกันนะครับสำหรับยาริส หนึ่งจุดสอง G Good นั่นคือตัวท็อปสุด นะครับ ปี สองพันสิบสี่ รถมือเดียวนะ ถ้าสด สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ถ้าผ่อน สี่พันแปดร้อย เท่านั้นนะครับ สภาพเป็นอย่างไรไม่ต้องถามใครดูนะ และพร้อมกับ ท้ายคลิปนี้นะครับ มีข้อเสนอดีๆ มาบอกกันนะ จัดไฟแนนซ์ง่ายขนาดไหน ไม่ต้องถามใครดูถามผมเนี่ยนะครับ อ่ะ เอฟ ซี นะครับนะ ที่อยู่ทั่วประเทศนะครับ เหนือใต้ออกตกนะครับ ภาคกลางและอีสานนะครับ รอชมได้เลยนะ สภาพรถเป็นอย่างไร คิว เอ คิว ซี และเจ้าของเต็นท์คนนี้ จะตรวจให้ท่านดูกันแบบจะๆกันเลยนะครับ นะสีสันเต็มนะครับ ไฟหน้านะครับนะ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟลูกแก้ว โลโก้ดูดีกระจังดูได้ ทะเบียนตรงตามนี้เลย นะครับอ่าตัวปิดหูลากมาครบซี่นะครับนะ ของพลาสติกทั้งหลายนะครับ ไม่มีแตกหักเลย ไฟตัดหมอกเดี๋ยวจะขัดให้ใสกิ้งเลยครับ ไม่มีร้าวนะ รถติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพ นะครับ สีหลังคาไม่มีผุพองนะ อ่ากระจกนะครับ ตรงรุ่นตรงเบอร์นะจ๊ะ อ่า ใบปัดดูดีนะครับ แผงจิ้งหรีดดูได้ นะยางนะครับ เป็นยางโยโกนะฮะ ดอกเต็มๆลึกๆเหลือๆนะ จานเบรกหนาๆผ้าเบรกหนาๆโช้คอัพไม่มีรั่วซึม และเดี๋ยวขับเป็นอย่างไรเดี๋ยวมา test drive พร้อมกันเลยนะฮะกระจกหุบกลางเป็นไฟฟ้าไฟเลี้ยวออกหูมือดึงเป็นโครเมียมนะครับ นะ มีกันสาดมาครบ กันกระแทกมาครบ อ่ะ ขออนุญาตเปิดกันหน่อย ภายใน <coughs> ตัวท็อปสุดจะเป็นแบบนี้ นะครับนะ มี multifunction ที่พวงมาลัยแอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส นะครับ อ่า มีจอมาให้นะฮะ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับ นะ แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้นะ และดูเบาะนะครับ ปีกไม่มีล้มเลยนะฮะ ตะเข็บไม่มีปรินะ ไม่มีฉีกขาด ผ้าหลังคาสวยๆ แผงข้างใสๆ ภายในหอมๆ แบบนี้พร้อมที่จะเป็นเจ้าของกันไหมครับ นะ อ่า เก๊ะนะครับนะ ไม่มีแตกร้าวนะครับ book service มี นะครับ อ่า นะ ถ้วยอะไรไม่มีแตกหักเลยนะ แผงข้างเป็นอย่างไร มี Kevlar ด้วย สวยๆอย่างนี้เป็นเจ้าของกันได้แบบง่ายๆนะครับนะน็อตไม่แกะไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่จนนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ ซอกเดิมหมดนะเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คอยู่ครบจบจบรถไม่เคยตีลังกาจ้ะ อ่ะมาดูด้านหลังกันครับ เห็นไหมอ่ามีกล้องตั้งอยู่นะครับไม่ได้ make ไม่ได้ fake นะครับ นะอ่านะสวยๆเลย นะอันนี้ยังไม่ได้เข้าช่องชงนะครับ บอกก่อนนะขอถ่ายกันด้วยความเรียวความปัจจุบันทันด่วนแบบนี้เลยเม็ดอาร์คอยู่ครบ เติมน้ำมันนะครับเติม อี ยี่สิบ ได้นะล้อหลังนะครับไม่ได้มีไปครูดไปรูดฟุตบาทมานะรอยไม่มีผุนะครับนะยางดอกเต็ม มาดูกันครับไฟท้ายเป็นอย่างไรไฟท้ายไม่มีร้าว รหัส G Good นะมีกล้องหลัง นะครับใบปัดดูดีนะกระจกไล่ฝ้าดูได้สปอยเลอร์มาครบ อ่ะขออนุญาตเปิดท้ายหน่อย นะครับขออนุญาตเปิดท้ายหน่อย เอาอีกแล้ว โชว์เปิดกันอีกแล้วครับนะ อ่ะ เปิดท้ายกันหน่อยสิเป็นอย่างไรกันบ้าง เอาอีกแล้วครับ <laughs> เปิดท้ายเปิดท้าย เปิดท้าย เปิดอย่างไร อ้าว เอ๊ะอ้าวเดี๋ยวมาต่อฮะนะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับซุ้มซอกนะครับนะ ไม่มีสนิม นะฮะอ่า ดอกยางนะครับลึกๆเหลือๆนะ ล้อไม่มีคดไม่มีดุ้งนะครับสีสันเต็ม นะแผงข้างดูดี กระจกดูได้ นะเม็ดอาร์คอยู่ครบ จบๆแบบนี้ สวยๆอย่างนี้เดิมๆอย่างนี้นะครับอ่ะ มีกุญแจ keyless ให้ด้วยนะครับ พร้อมกับ วัยรุ่น push start เห็นหรือไม่ อ่านะปุ่มสตาร์ทนะครับนะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับนะกระจกไฟฟ้า power central lock กุญแจรีโมท นะอ่ะน็อตประตูนะครับไม่มีแกะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ตรวจกันแบบทุกบานครับ ขออนุญาตสตาร์ทหน่อย ชึ่งเดียวติดฮะ แอร์ดิจิตอล รถจะขับดีไหมเดี๋ยวเราไป test drive กัน นะอ่าจอเป็นจอเดิม Toyota นะครับ เป็น navi ด้วยนะครับ อ่า เอ๊ะ ทำไมฝาท้ายติดอะไรเอ่ย ติดอะไรเนี่ย ล้อดูดีจานเบรกดูได้ผ้าเบรกเต็มๆนะยางไม่มีโล้นไม่มีลาน มาดูเครื่องกันครับสตาร์ทอยู่ นะฮะสตาร์ทอยู่ เครื่องแห้งๆเดิมๆแปนๆไม่มีติดแก๊สฝาไม่ปาด นะครับ ไม่โก่งไม่ร้อน นะน้ำไม่ดันคานหน้าเดิมๆนะครับเหล็กรูกลมนะฮะ อ่าน็อตนั่งบ่าหมดนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสีหัวโช้คตะเข็บนะฮะสติกเกอร์เดิมนะครับซอกเดิมสายพงสายพานไม่มีแตกร้าว นะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะเหล็กรูกลม ชัดเจนนะครับนะสีหัวโช้คนะครับเดิมทั้งหมดนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บแนวเชื่อมเม็ดกระจกเดิมหมดฝาหน้านะครับนะสติกเกอร์คำเตือนมาครบ อ่าตะเข็บเดิมๆนิ่มๆแบบนี้ ใสๆอย่างนี้ นะครับมาเสิร์ฟกันแล้วนะครับนะให้กันแบบถึงที่นะฮะ ในโน้ตบุ๊กใน พี ซี Android และ iOS นะครับเข้ามาฝากกดแชร์กันด้วยนะจบจองพันเดียวนะจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งให้ถึงบ้านบริการทั่วไทยและง่ายขนาดไหนอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปทำงานตั้งแต่ สี่ เดือนจนถึง หนึ่ง ปีรับผ่านบัญชีโดยตรงจากบริษัท นะครับมีประกันสังคมแบบมสามสามนะมสามเก้าสี่ศูนย์ไม่คุยแล้วก็ถ้าไม่มีประกันสังคมเนี่ยคุยยาก นะครับนะอ่าเพราะบริษัททั่วไปที่ถูกต้องตามกฎหมายเขามีการจ่ายประกันสังคมด้วยนะจ๊ะพนักงานพนักงานรายวันนะครับเขาไม่ได้รับนะครับเขารับรายเดือนก็คือพูดง่ายๆว่าผ่านโปรแล้วนั่นเอง นะเพียงเท่านี้ก็ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องดาวรายรับเท่าไหร่ รายรับเอาแค่ประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน ก็ออกได้แล้วจ้ะ ไม่ต้องไปง้อใครให้มาค้ำไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องดาว ผ่อน สี่พันแปดร้อย ประหยัดท็อปสุดและแบรนด์นี้นะครับนะซื้อง่ายขายคล่องอะไรถูก นะครับอ่ะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ได้ไงที่นี่กรุงเทพครับที่นี่ท็อป สิบ ครับที่นี่บ้านของเราครับอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานใหญ่ครับซึ่งจะให้ประสานให้สำนักงานย่อยแถวบ้านท่านได้เซ็น ต้นน้ำครับในการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์อยู่ที่ไหนครับกรุงเทพครับนี่คือต้นน้ำรถสวยๆขอคัดไว้เสิร์ฟให้กันแบบถึงในมือถือของ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้ดูผมกันทั่วประเทศ นะอ่ะแบ็คลิสต์ล่าช้าปรับโครงสร้างหนี้หนี้เสียค้ำใครทำเสียหรือปล่อยรถยึดอันนี้ ไม่ได้บริการนะครับเพราะแบงก์กับลิสซิ่งนะครับนะเขาไม่ได้บริการนะชัดเจนกันนะชัดเจนกันนะเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบเฮ้ยพูดมามั่วๆซั่วๆไม่ใช่ครับข้าข้าราชการรัฐวิสาหกิจอันนี้ได้อยู่ละนะครับกับพ่อค้าแม่ขายนะครับนะ ถ้ามีหน้าร้านอย่างผม นะครับ มีสัญญาเช่านะครับมีการขึ้นทะเบียนการค้ารับเงินผ่านบัญชีนะแล้วก็ผ่อนตรงผ่อนดีนะครับมีเครดิตมาก่อนอันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ได้แต่ถ้าเป็นเครดิตแรกในชีวิตนะครับต้องดาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับพ่อค้าแม่ขายที่ไม่เคยมีเค อ่ะ และทีนี้อะไรอีกล่ะเกษตรกรนะครับต้องมีสมุดเล่มเขียวนะครับนะชัดเจนนะจึงเรียกว่าเกษตรกรพื้นที่สี่สิบไร่ขึ้นไปอันนี้เป็นข้อกำหนดกฎเกณฑ์ของทางแบงก์และลิสซิ่ง นะฮะถ้าเคยมีเครดิตผ่อนตรงผ่อนดีมาอันนี้ ฟรีดาวได้นะจ๊ะอ่าแต่ถ้าเป็นเคเป็นเคแรกในชีวิตนะครับก็ต้องดาว ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอ่ะชัดเจนเนาะพนักงานห้างร้านโรงงานรัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการอันนี้ชัดเจนว่าเครดิตแรกในชีวิตเขาก็ฟรีดาวได้เพราะเขาชัดเจนเขาเข้าระบบเขามีประกันสังคมแบบมสามสามเขาตรวจสอบได้เส้นเงินเขามาจากทางบริษัทโดยตรง นะครับอ่ะมาเลยครับรถผ่อน สี่พันแปดร้อย เป็นอย่างไรไม่ต้องถามใครดูนะครับอ้าวคุณมะปางครับ เดี๋ยวเราไปกันแล้วครับนะ เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกดติดตามกันได้จะเจอความเรียวอย่างนี้กับรถที่ไม่มีคำว่าย้อมแมวและหลังการขายไม่เคยทิ้งกันไม่เคยหนีกันนะครับเพราะผมเป็นเจ้าของเต็นท์เองนะครับจบช่างยนต์เองนะดูแลได้นะครับอ่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับนะไม่ต้องกลัวเลยผมไม่มีคำว่าสันดานเซลล์นะครับนะไม่ใช่เซลล์ไม่ดีแต่ผมบอกเลยว่าผมเองขายเองเลยนะครับมาครับเรียนเชิญครับขึ้นรถครับ มาครับ มาครับ มาเลยมาเลยขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ไม่มีอะไร
แหมเพลงคลาสสิกเหลือเกินครับ นะฮะ <laughs> อ่ะขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะครับนะ ขออนุญาตปิดก่อน อ่ะไม่ต้องจ่อใกล้มากครับพี่ทามนะ Engine ไม่โชว์ Airbag ไม่โชว์ เอ บี เอส ไม่โชว์นะแอร์เย็นเพลงเพราะรถขับดีหรือไม่ไปลองกันนะจ๊ะ อ่ะ ขอคาด belt นะครับกันดราม่านะครับ อ่าภายในสวยไหมครับ บอกเลยฮะใสใส ใสใส อ่า รู้กฎจราจร โหมด Eco Show นะครับโหมดประหยัดน้ำมันรถวิ่งสิบกว่ากิโลลิตรครับ อ่าตอนนี้ขออนุญาต test drive นะครับให้ไม่สวิงสตาร์ทชึ่งเดียวติด kick down หน่อย โอ้ดึงว่ะ ดึงนะอย่าดูถูกนะ กับรถที่ประหยัดน้ำมันขนาดนี้ นะและแบรนด์นี้บอกเลยครับ วี วี ที ไอ ดึงๆนะครับ โอ้โห ขับสนุกนะขึ้นเหนือล่องใต้ออกตกได้หมดเลย อ่าเกียร์ตัดนิ่มดีนะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะ ศูนย์ตรงนะครับ ศูนย์ตรงนะครับ นะ อ่า เครื่องเดิมเกียร์ดี ช่วงล่างเบรกเดี๋ยวเราไปฟังกันนะตอนที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะถนนเป็นคลื่น นะฮะ เออรถขับดีแล้วคำว่ายาริสเนี่ยไม่ได้เล็กอย่างที่คิดนะ รถกว้างๆผมเองเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า นะครับน้ำหนักเนี่ยประมาณเก้าสิบนิดหน่อย นะครับ ดูสิ สบายสบาย สบายสบาย นะอ้าว มาละมาละเดี๋ยวขึ้นสะพานเดี๋ยวฟังดูกันนะ ว่าตรงรอยต่อถนนมีเสียงอะไรกุกกักไหม ยางไม่หอนลูกปืนล้อไม่ดัง ระบบเบรกชัดเจนครับนี่ชะลอความเร็ว เอ บี เอส ไม่โชว์ Airbag ไม่โชว์ ฟันเฟืองเกียร์ไม่โชว์ นะครับ Engine ไม่โชว์ ใสๆแบบนี้ตรวจสอบกันให้แบบจะจะจงโจงแจ้งแจ้งอย่างนี้ ไม่มีคำว่าเมคหรือมั่ว นะครับ ไม่มีคำว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณว่าปางสคงสคริปต์เพราะถ้ามีสคริปต์ไม่ทำ ไม่ทำ นะฮะถ้ามีสคริปต์นะเราเอามากันแบบเหมือนพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันมาดูรถบ้านของเรา Top สิบ Garage มีอะไรดี เนาะแล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับฟังผมก็ได้สาระความรู้ไปด้วยแล้วก็เรื่องจัดไฟแนนซ์ด้วย ข่าวลือที่เขาบอกว่าจัดยากจัดยากไม่ยาก ไม่ยากแต่คนที่ติดแบ็คลิสต์ล่าช้าปรับโครงสร้างหนี้หนี้เสียค้ำใครทำเสียหรือปล่อยรถยึดอันนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเขาตีมือตีนิ่ง นะครับไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับแล้วจะมาเอาเงินในระบบอันนี้ไม่ได้ แต่สำหรับคนที่ชัดเจนนะ ทำงานนะครับรับเงินจากองค์กร รับเงินจากโรงงานรับเงินจากบริษัทห้างร้านหรือใดๆก็แล้วแต่ ที่เขาจดทะเบียนนะครับอย่างชัดเจนและเป็นบริษัทนะครับที่ถูกต้องเขาต้องมีประกันสังคมแบบมสามสามด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าแต่ถ้าเขาไม่ให้ประกันสังคมแบบมสามสามแสดงว่าเป็นบริษัทเถื่อน นะฮะซึ่งเขาไม่ได้เคยให้ค่าอะไรกับเราเลยเพราะว่าอะไรฮะ เจ็บไข้ได้ป่วยเพื่อนๆควักเองเหรอ นะอ่าหรือกระทรวงเกษียณไปทำยังไงครับ นะแต่ถ้ามีประกันสังคมแบบมสามสามเนี่ยนะฮะเขายังมีเงินบำนาญให้นะจ๊ะนี่คือบรรทัดฐานหรือพื้นฐานของชีวิตของพนักงานนั่นเองนะครับส่วนข้าราชการกับรัฐวิสาหกิจอันนั้นเขาโอเคอยู่แล้วนะครับนะไฟแนนซ์จึงบริการให้แบบสบายๆไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องดาวนั่นเอง นะฮะ ชอบใจนะครับ ทักกันได้ กริ้งกลางได้ด้วย บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนด้วยความสุภาพและเถนตรงที่สุดบริการ ด้วยราคาที่บริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างแน่นอนโปรโมชั่นบอกแล้ว นะครับ จะจัดจะโอนหมื่นกว่าไม่คิดภาษีพรบหน้ารถหากขนส่งบังคับต่อไม่ต้องมานั่งคนละครึ่งหน้าที่ผมน้ำมันเต็มถังเคลือบแก้วอบโอโซนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้หมด กับการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านบริการทั่วไทยส่งรถยังไงขึ้นเทรลเลอร์ส่งรถยังไงถ้าไม่ไกลมากขึ้นสไลด์อ่อน นะครับและขอท้าพิสูจน์นะถ้ารับรถจากเรา Top สิบGarage แล้วบอกว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดามแชสซีหรือติดแก๊ส ซื้อคืนทุกกรณีราคาเต็มจ้ะหลังการขายไม่ทอดทิ้งกันไม่ใช่จะรู้จักต่อเมื่อซื้อขายกันอีกเจ้าของเต็นท์ดูแลเองจากใจของเรา นะครับฝากกันไว้ด้วย นะครับชอบใจทักมา ขอบพระคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปถ่ายรูปกันนะ